พบกับครูหนูรานะคะ วันนี้นะคะจะมา นำเสนอนะคะเป็นคลิปท่าดิบนะคะ เพลง โยกให้น้องแหน่ทั้งหมดด้วยกันเจ็ดแปดนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกตามกันค่ะ เดี๋ยวครูหนูราจะหันหลังนะคะ แปดที่หนึ่งค่ะแยกขวาเตะซ้าย มือนะคะ ถูไปกับสะโพกเลยค่ะถูไปกับสะโพกส่วนเดินเวลาเดินขึ้นหน้านะคะก็จะใช้มือแบบนี้นะคะ แปดที่หนึ่งนะคะก้าวแยกขวาเตะซ้ายค่ะ หนึ่งสองสามสี่ย่ำห้าหก เจ็ด แปดแปดที่สองค่ะขึ้นหน้าลงหลังค่ะสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เรายืนด้วยเท้าซ้ายนะคะเปิดขวาอยู่ ใช้ขวาถอยไปข้างหลังพร้อมกับกับหลังหันค่ะ สามสองโอ้ย สามสองสามสี่วางหลังค่ะแล้วกลับหลังหันห้า หก เจ็ด แปด แปดที่สี่ค่ะ แปดที่สี่โยกตัวไป ทิ้งมือไปโยกตัวไปตามทิศเลยนะคะไปทุกทิศเลยนะคะ ทิ้งน้ำหนักไปเลยค่ะ สี่สองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเมื่อกี้เราเริ่มทิศนี้นะคะ เราเริ่มด้านนี้เราจะมาจบตรงที่ไหล่ขวาของเราก็คือทิศนี้นะคะ แปดที่ห้านะคะใส่ไหล่ไปหนึ่งแปดเลยค่ะ แปดนี้ยากที่สุดเลย อันนี้แล้วแต่ลีลาของแต่ละคนนะคะไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะให้สนุกไปเลยค่ะก้าวขวาขึ้นหน้าค่ะพร้อมกับใส่ไหล่นะคะหนึ่งก้มลงไปก่อนนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดที่หกค่ะหมุนขวาค่ะ เท้าขวาที่เปิดอยู่หมุนไปทางขวากลับมาหน้าเดิมก็คือหน้าที่เราสายเมื่อกี้นะคะ แปดที่เจ็ดหมุนซ้าย กลับมาหน้าเดิมคือหน้าตรงนี้นะคะ อ่าแปดที่หกเลยค่ะไปเลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ สี่เราใช้เท้าซ้ายเนี่ยจิกไว้เลยค่ะ หมุนกลับมาแล้วเท้าเท้าซ้ายจิกไว้เลยนะคะเพื่อ อ่าพยุงตัวนะคะห้าหกเจ็ดแปด เท้าเท้าซ้ายเท้าไหนที่เราจิกไว้เรายกแขนข้างเดียวกับขานะคะ จิกปุ๊บยกสะโพกขึ้นไปค่ะ จิกปุ๊บนะคะยกสะโพกขึ้นไปค่ะพร้อมกับแขนนะคะแล้วก็ทิ้งสะโพกลงมาเป็นห้าหกเจ็ดแปดค่ะห้าหกเจ็ดแปดอ่ะเดี๋ยวดูอีกครั้งนะคะ หนึ่งสองสามสี่ ทิ้งลงไปห้าหกเจ็ดแปดแปดที่หกนะคะไปทางซ้ายค่ะ หมุนกลับมาหน้าเดิมนะคะ หนึ่งสองสามสี่เป็นขวาจิกนะคะจิกไว้ทรงตัวไว้ค่ะทิ้งสะโพกลงไปห้าหกเจ็ดแปด เจ็ดแปดครบแล้วนะคะ คราวนี้เริ่มแปดที่หนึ่งในด้านนี้นะคะ แยกขวาเตะซ้ายค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ย่ำ ห้า หก เจ็ด แปด ขึ้นหน้าค่ะ สอง สอง สาม สี่ ถอยค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด เท้าขวาอยู่ข้างหน้า ก้าวไปหลัง ถอยไปหลังเลยค่ะ พร้อมกับกับหลังหันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ว่าง ห้า หก เจ็ด แปด โยกนะคะ ไปตามทิศนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เมื่อกี้เราเริ่มทิศนี้จะทิศจะวนไปตามเข็มนาฬิกานะคะ มาจบทิศนี้ แปดต่อไปสายไหลนะคะ ก้าวขวาขึ้นหน้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อไปหมุนนะคะ ไปขวาก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม จิกไว้ <laughs> จิกไว้ ยกสะโพกแล้วทิ้งลงมา ห้า หก เจ็ด แปด ซ้ายค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เริ่มแปดที่หนึ่งค่ะ แยกขวาเตะซ้ายค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ย่ำ ห้า หก เจ็ด แปด ขึ้นหน้า สอง สอง สาม สี่ ลง ห้า หก เจ็ด แปด ถอยขวายกกับ ถอยขวากับหลังหัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใส่ไหล่ค่ะ ก้าวขวาขึ้นหน้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก้าวขวาออกไป หมุนตัวค่ะ กลับมาหน้าเดิม หนึ่ง สอง สาม จิกไว้ยกสะโพก ห้า หก เจ็ด แปด หมุนซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ยกสะโพก ทิ้งลงมา ห้า หก เจ็ด แปด เริ่มแปดที่หนึ่งค่ะ แยกขวาเตะซ้ายค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ขึ้นหน้าค่ะ สอง สอง สาม สี่ ลง ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สายไหลนะคะ ก้าวขวาขึ้นหน้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หมุนขวาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หมุนซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะจบไปแล้วนะคะ ท่าดิบนะคะ เพลงโยกให้น้องแนนะคะ มีด้วยกัน เจ็ดแปด นำไปฝึกกันเต้นนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายกันให้มีความสุขนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ